Miss Thailand Friendly Design
น้องๆเยาวชนที่สนใจจะสมัครเข้าประกวดนางงามจิตอาสา ชิงตำแหน่งเกียรติยศ Miss Thailand Friendly Design สองพันยี่สิบสาม หรือนางงามทูตอารยสถาปัตย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางกองการประกวดจะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ เวทีนี้ถือเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกของเมืองไทยเลยนะครับ ที่ได้มีการเปิดรับสมัครสาวงาม แบบไม่จำกัดว่าจะเป็นหญิงแท้หรือหญิงเทียม และไม่จำกัดว่าพิการหรือไม่พิการ เพราะทุกคนล้วนมีคุณค่า มีเกียรติ มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ และมีสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียม ในการอาสาตัวมาทำหน้าที่เป็นทูตอารยสถาปัตย์เพื่อร่วมกันขจัดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล หรือ Tourism for All ตามแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันนะครับ ว่านางฟ้าคนไหนที่จะคว้ารางวัลเกียรติยศครั้งประวัติศาสตร์ ครั้งแรกของเมืองไทยในครั้งนี้ไปครองในงาน Thailand Friendly Design Expo สองพันยี่สิบสอง มหกรรมอารยสถาปัตย์และนวัตกรรมสุขภาพเพื่อคนทั้งมวลครั้งที่ หก ในวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด ธันวาคมปลายปีนี้ที่ฮหนึ่งศูนย์สอง ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ติดตามรายละเอียดและกรอกใบสมัครเข้าประกวด Miss Thailand Friendly Design สองพันยี่สิบสาม โดยการสแกน คิว อาร์ Code ได้ทาง Facebook Thailand Friendly Design Expo นะครับ
Miss Thailand Friendly Design สร้างสรรค์ เมืองไทย ก้าวไกล ในเวทีโลก